ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดMP3 นะครับ เฉพาะกิจตามความต้องการของลูกค้านะครับ ก็คือมีบอร์ดหลักอันนี้สามารถเสียบ SD card เป็นไฟล์ MP3 ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มกด 2 ปุ่ม มีขั้วนี้ก็ต่อเข้ากับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ระยะ จับก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ 3 ถึง 3.5 เมตร ตามสเปคที่เขาบอกไว้นี่ผมมาผูกติดกับถ่วงน้ำหนักไว้นิดหนึ่งนะครับ สายแค่ 3 เส้น นะเวลาไปดีไซน์เคสก็ยืดหยุ่นได้ ส่วนอันนี้ก็ต่อลำโพงได้เลยนะผมใช้ลำโพงรุ่นนี้ในการทดสอบนะก็ใหญ่พอสมควรน่าจะประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ แล้วก็ส่วน supply ก็จะเป็น 5 โวลต์นะครับ เสียบเข้ากับ USB ได้เลย หรือจะเป็นแบบแผงวงจรอื่นๆอะไรก็ได้นะครับ ก็คือ 5 โวลต์นะธรรมดา นี่จะลองเปิดให้ดูการทำงานก่อนนะครับ ถ้าผมเสียบไฟเข้าไปมันจะกระพริบ สีเหลือง 2 ที ส่วนไฟสีฟ้าก็ติดตามโมดูลของมันนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2 วินาที power up มันก็เริ่มแล้วนะครับนี่เสียงเมื่อกี้คือเสียงที่ทำงานแล้ว เซ็นเซอร์ตัวนี้ค่อนข้างไวนะครับ เดี๋ยวผมจะครอบมันนิดนึงก่อน เพื่อให้มุมมันแคบลงนิดนึง นะ โอเคเพราะนั้นในภาวะปกติ นะครับ ไฟสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นตัวบอก การทำงานของเซ็นเซอร์นะ ถ้ามีสัญญาณ trig เข้ามามันไฟสีเหลืองก็จะติด ถ้าผมเอามือไปนั่นไว้นะครับ ก็จะทำงานเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะเล่นเพลง 1 รอบนะครับ แล้วก็หยุดไป แล้วก็รอจนกว่าจะมีเซ็นเซอร์ที่อีกครั้งหนึ่งก็จะเล่นเหมือนกัน อันนี้เป็นไฟล์เสียงแบบสั้นๆที่ ผมทำไว้ทดลองนะครับ แต่นี้เดี๋ยวมาดูโหมดการตั้งหมายเลขไฟล์นะครับ เนื่องจากไฟล์เนี่ยมันอาจจะใส่หลาย ๆ ไฟล์เข้าไปได้นะครับ โดยใช้เป็นโฟลเดอร์ 01 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใส่ไฟล์เนี่ยก็จะเป็น 001.mp3 หรือ 002 ก็คือใส่ได้หลาย ๆ ไฟล์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ไอ้ที่เราใส่ได้หลาย ๆ ไฟล์ปุ๊บ เราก็สามารถเลือกณตรงบอร์ดเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะใช้ไฟล์จากเพลงไหนก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูส่วนที่เป็นไฟล์นิดหนึ่งนะครับ ไฟล์ของโฟลเดอร์นี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี่ อันนี้นะ001 เราก็ไล่ไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่หมายเลขโฟลเดอร์จะต้องเป็น 01 อยู่ในโฟลเดอร์ 01 เท่านั้นนะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูนี่มันเป็นโฟลเดอร์ไม่ใช่หมายเลข 01นะแต่จริงๆ เราใส่ต้องเป็น 01 แต่นี้ถ้าเรา อันนี้ตัว supply ของผมเนี่ยไอตัว power bank อ่ะมัน ถ้าจ่ายไฟไม่เยอะมันจะตัดเอง อันนี้ก็ต้องไปลองดูว่าจะมี power bank รุ่นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าผมทดลองให้ดูนะครับเกี่ยวกับโหมด setup นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องกดปุ่มนี้ปุ่มซ้ายนะครับไว้ก่อนนะเพื่อจะเข้าโหมด setup อันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบแล้ว ตอนนี้ใช้มือเดียวนะก็เลยนะแล้วก็กด พอมันกระพริบ2ครั้งนะฮะแล้วก็รอนิดสักครู่หนึ่งแล้วก็ปล่อยมือ จะเห็นว่าไฟก็จะติดสว่างเลยนะครับ แต่เนี้ยถ้าเราจะเลือกอะไรก็กดปุ่มขวานะตัวนี้ก็เหมือนกับเซตตัวนี้เป็น adjust นะครับ การกดครั้งหนึ่งก็คือขึ้น1นะครับก็คือเลือกชื่อไฟล์เลย ถ้าผมจะเลือกเป็นหมายเลข7สมมุตินะครับ1กระพริบตอบสนองใช่ไหมฮะ2 3 4 5 6 7จากนั้นก็กดปุ่มเซตก็คือเซตไปเลยนะ แปลว่าเราเลือกไฟล์หมายเลข7นี่มันกระพริบ2ทีก็แสดงว่าพร้อมทำงาน นะครับถ้าเราลองมาบังเซ็นเซอร์อีกทีหนึ่ง อ๋อเมื่อกี้ตอนพร้อมทำงานเนี่ยมันจะหน่วงเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โทษทีอันนี้รู้สึกตัว power bank มันตัดไปเอาใหม่ โอเค นะครับ จะเห็นว่าไฟล์ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตอนที่มันทำงานปกติเนี่ยสองปุ่มนี้ก็จะมีเป็นความหมายเป็น volume นะครับก็คือบวกข้างขวานะครับลบข้างซ้ายแล้วเราตั้งค่าเท่าไหร่มันก็จะจำไว้เลย ผมจะลอง ฮะ ก็กดได้15ระดับนะครับ15ระดับก็คือพอสุดปุ๊บมันก็จะนั่นไปตามสุดก็คือไม่มีเสียงเลยนะสูงสุดก็ดังมากนะครับ ครับนี่ก็คือตัวบอร์ดเฉพาะกิจตามที่ลูกค้าสั่งครับ